ยินดีต้อนรับสู่สยามเมืองยิ้ม ดินแดนแห่งศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณีอันสวยงาม เมื่อเสียงของท่วงทำนองแห่งดนตรีได้เริ่มขึ้น ดนตรีจะเป็นสื่อกลางที่สามารถทำให้เรานำเอาศิลปะไทยทั้งสี่ภาคมาผสมผสานกับศิลปะที่ร่วมสมัยได้อย่างลงตัว สวัสดีและรอยยิ้ม เอกลักษณ์ที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของคนไทย
โอ้ยกรีดอีกแล้วอย่ากรีดดิ
เอาคนละยี่สิบบาทกินเลยนะ
โอ้หัวเราะอีกแล้ว
สามสี่ พร้อม ลีดเดอร์พร้อมไหมครับพร้อมครับนับหนึ่งสองสามหน้าเดินหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด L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  สี่สามสามสี่หกเจ็ดแปด หกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด
ปิดทุกอุปกรณ์ ปิดไมค์
เสียงนี้ดังแล้วมา ดังปะ จะดังแบบน่ากลัวใช่ปะ
เดี๋ยวให้บ่นได้ไหม ไม่ ด่าแล้วตาย สแตนอยู่ตรงนี้เอง ไม่เวลาสแตนกรีดมันจะไม่ได้ยินเสียงหวีด เนี่ย ตอนสแกนกรีดอะเอออย่ากรีดดิ สตาฟนี่ไม่คุมเลย ยังไม่หมดนะจ๊ะ